สวัสดีครับเพจร้านบอยเซอร์วิสนะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้า crf300l ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ คันนี้แต่งเต็มเลยนะครับ เรามาดูกันว่าคันนี้ใส่ของแต่ง อะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากล้อก่อนนะครับ ล้อหลัง อ่าชี้หน่อย ล้อหลังจะเป็นโยโกนะครับโยโกซูเปอร์เซเว่นสีแดงนะครับ ยางหลังนะครับ จะเป็นดันลอป หนึ่งห้าห้าสี่นะครับ สเตอร์หลังไล่เบาสีดำของจอมไทยนะครับ โซ่จะเป็นโซ่โอลิงสีแดงนะครับจอมไทยนะครับ บังโซ่ อ่าจะบังโซ่ข้างบน จะเป็นของอ้นนะครับ ประคองโซ่ด้านล่างจะเป็นของแต่งนะครับ
ไม่มีอะไรขายอะ
ไฟท้ายทรง ดี อาร์ ซี นะครับ อ่านะครับ ให้ดูรวมๆนะครับไฟท้าย พักเท้าแต่งนะครับ บังโซ่หน้านะครับของ เจ เอฟ ที นะครับ ฝาปิดจานไฟ เจ เอฟ ที นะครับ โช้คหลัง ปรับได้แบบกระปุกของ เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝาโทโมสตัดนะครับ ของ เจ เอฟ ที นะครับ การ์ดเฟรมของเทพมอเตอร์นะครับ เกียร์ผมเลือกใช้เป็นเป็นเหล็กนะครับถ้าเป็นมีเนียมใช้งานจริงมันหักนะครับใช้ไม่ได้นะครับ ชอบหักผมเลือกใช้เป็นเหล็กให้ลูกค้านะครับ การ์ดแข็งจะเป็นของเทพนะครับ ชุดล้อหน้าก็ เป็นโยโกเป็นดันลอป อ๋อไม่ใช่ดันลอปครับดูโล่หนึ่งห้าห้าหกนะครับ ตัวล็อกสายของ เจ เอฟ ที นะครับล็อกล็อกสายเบรกหน้านะครับ ตัวยึด การ์ดแฮนด์ติดแผงคอของเซต้านะครับ การ์ดแฮนด์อาร์เทคของอิตาลีนะครับ แฮนด์เลนทอนทวินวอลเก้าเก้าเจ็ดแท้นะครับ แล้วก็มือเบรกมือคลัตช์พับได้นะครับ นี่นะครับดูนะครับ ดูด้านขวานะครับ จะเป็นท่อ เอฟ เอ็ม เอฟ คิว สี่ นะครับ ทางร้านมีจำหน่ายนะครับ ตัวล็อกสายเบรกหลัง เจ เอฟ จี นะครับ เบรกพับได้นะครับ ทางร้านเลือกใช้เป็นเหล็กนะครับ ไม่ใช้มีเนียมนะครับ ถ้าเป็นมีเนียมมันเวลามันกระแทกมันหักครับ มันไม่เหนียวเหมือน เหมือนเหล็กครับ ฝาครอบ กรองน้ำมันเครื่อง เจ เอฟ จี นะครับ ฝาปั๊ม น้ำ เจ เอฟ จี นะครับ ฝา น้ำมันเครื่อง เจ เอฟ จี นะครับ กันความร้อนนะครับ รถที่ทำช่วงล่างก็สมควร ใช้ สแตนด้วยนะครับ สแตนตั้งรถนะครับ สแตนตั้งรถเป็นของนัดวังปลาคาร์ฟนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับ นัดวังปลาคาร์ฟมีหน้าเฟซอยู่นะครับ รถทำโช้ค สมควร ใส่อย่างยิ่งนะครับ ถ้าเอาจอดไว้ โช้คมันจะหย่อนนะครับ สนใจ ติดตั้งของแต่งตกแต่งอัพซีซี ติดต่อทางร้านได้เลยนะครับ เชียงรายพื้นที่เชียงราย เรามีบริการรับ ส่งนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า นะครับ ประมาณนี้ครับผม